ค่ะ
สวัสดีค่ะยายลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้ยายลอยมาอะไรคะ
มาทอดกฐินวัดทุ่งค่ะ
อ๋อแล้วเลาะทำบุญนี่ มีเวลาไปห่อเมี่ยงเหรอคะ
ไปค่ะ ไปตอนเย็นจ้า
จ้าแล้วนั่งหลับหายแล้วยัง
ยังค่ะ
<laughs> เตรเว
เอเว
เตรเว
เอเร
<laughs>
สบายดีค่ะ
มีตะกูลู
มิตากุโล
กูดมีตะกูลู
กูตรูโล
กูด กีโตส
กิโตส
กูด
ดูกูด
กีโตส
กิโตส
กูด very good บ่หันเลย
อยากได้ผัวฝรั่ง
เออยักไปนอกกันดิ
และอยากไปเมืองนอก
อ้าวก็ต้อง good
อยากนั่งเครื่องบิน
แล้วว่าภาษาอังกฤษจังน้อยเนาะ Good morning.
Good morning.
How are you?
How are you?
I'm fine.
I'm fine.
Thank you.
Thank you.
And you?
And you?
I'm okay.
Everything
Good.
good.
<laughs>
ฟินแลนด์ไทยการ์เด้นนะครับ ออก YouTube นะครับ วันนี้ก็ออกโรงทานด้วยนะครับ รายการอะไรครับ
ลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้นปิ้ง
กับขนมคายากิ
ขนมคายากิ
เดี๋ยวมาตามมา
เดี๋ยวจะตามมา
จากของออสทาชิว
ของออตทาชิว
ค่ะออสทาชิวนะ
ได้กินของนอกทางนั้นเลยนะ
เออจ้า
ทางนี้บ้านฟิส
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับวันนี้
อ้าวผิด หันผิด
สวัสดีครับวันนี้ ฟินแลนด์ไทยการ์เด้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาออกโรงทานนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็น ข้าวเหนียวหมูฝอย ของเรานี่ก็จะเป็นลูกชิ้นทอดกับ
ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้นปิ้งไทยากิ
ค่ะ
ถ้ามองด้านโน้นนะครับจะเป็น สวัสดีครับนะครับวันนี้งานกฐินสามัคคีของวัดทุ่งธงชัยนะครับโรงทานของเรานะครับนำมาจากต่างประเทศนะครับ บ้านอิตาลี จาก
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสบายดีไหม
สวัสดีครับ
สบายดีครับ
วันนี้นำอะไรมา
วันนี้มีพาสต้าพิซซ่าด้วยนะครับ
พิซซ่า
ใช่ครับ
หน้าต่างๆเยอะแยะหมดเลยรับประกันความอร่อยดีเชียครับ
อร่อยมากครับ
มากมากเยี่ยมมากครับ
ถ้าเยี่ยมต้องกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดไลค์กดแชร์
กดติดตามฟินแลนด์ไทยการ์เด้น
โอเคครับยูทูบโอเคครับ
นิวซีแลนด์ ไทยการ์เด้น ใช้บริการนะครับมาบริการมาชิมให้อร่อยอร่อยนะครับที่บ้านพิซซ่า วัดทุ่งธงชัยครับวันนี้ได้มา ทำบุญกฐินสามัคคี ฮัลโหล What's your name?
My name is Dario.
Where do you come from?
I'm from Italy.
Oh, how you live in Thailand?
About 2 years.
About 2 years. Oh,
He live in Lom Kao. About 2 years.
about 2 years. About
2 years.
2 years. Oh, 2 years. 2 ปีแล้วนะ
โอเค
<laughs>
บ้านพิซซ่าฮัท
โอเค
in
In Lom Kao.
delicious.
โอเค How you feel? How you feel you come here?
How you feel?
I feel good in Thailand.
Yeah. How you
I love Thailand.
Yeah.
I love Thailand.
How you think about Thai food?
Aloy, it's a good food.
Good food.
ส้มตำอร่อย
What food do you like?
ผัดกะเพราหมูสับผัดกะเพราไข่ดาวอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้ไม่เคยกิน
ผัดกะเพราไข่ดาว
และส้มตำกินเป็นบ่
and ส้มตำ
กินเป็นบ่ได้
เนี่ยปลาร้ากินเป็นบ่
and ส้มตำ ไม่เป็น
ไม่เป็น
ปลาร้าไม่กิน
ปลาร้าไม่กิน
ร่วม ชอบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว แล้วมื้อนี้มายัง
รวมญาติพี่น้องบุญยืน
ก๋วยเตี๋ยวลงทานค่ะ
โรงทานเหรอคะ
ก๋วยเตี๋ยว
เป็นอะไรคะ
จ้า
นำโดย
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เยื่อง
ก๋วยเตี๋ยวเนาะอ้าว
วันนี้ออกโรงทานก๋วยเตี๋ยว
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีโคศกร พูดภาษาอังกฤษได้บ่
ได้
อ้าว
สวัสดีครับผมมิสเตอร์บัญชอเพชรบุรี
เออ เออ สำบายดีบ่
Where from
เออ
วัดทุ่งธงชัย
โอเค
ตุ้ย เราจะตัดเป็น ช็อตสั้น
จะกลับไปเอาบาไม่พอจะกลับไปเอา
ๆเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมช่วงสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว Good morning.
Good morning.
Good morning. เออ Good morning.
คนมานี่ไม่ได้นิ่งเลยนะครับตั้งแต่เช้ามานี่ไม่ได้อยู่กับที่กับทางนะครับไม่ได้นิ่งอย่างที่ว่านะครับ
อ้าว
เราเป็นนักเรียนผู้สูงอายุของเรานะครับเนี่ย เห็นไหมนี่มีหั่นผัก
มีหั่นผัก
มีผักมีอะไรมีก๋วยเตี๋ยวเยอะครับ ชิมแล้วอร่อยมากครับ
เอาอาจารย์พูดไป
นะครับตอนนี้กำลังเตรียมนะครับเพื่อจะออกโรงทาน กฐินสามัคคีวัดทุ่งธงชัยของเรา นะครับวันนี้ได้รับ
อ้าวครูเล็กครูเล็กเจ้านำทางเข้าไปเด้ออ้าว
ตอนนี้นะครับเรากำลังเก็บตกในการเตรียมการ ออกโรงทานต่างๆนะครับ อย่างไม่เป็นทางการนะมาพบกับความสนุกสนานเบื้องหลังการจะ ทำออกโรงทานนะครับ อยู่ที่วัดทุ่งธงชัยของเรา ได้รับ ความอนุเคราะห์จากโรงทานต่างๆมากมายนะครับเช้าวันนี้มากมาย ของพี่ประพิษคุณ ทองสุขโร คุณประดับนะครับแล้วก็ ครอบครัว มิเชลนะครับออกก๋วยเตี๋ยวโรงทาน นี่ครับอร่อยมากนี่น้ำซุปนะครับน้ำซุป
น้ำซุปเลย
น้ำซุป
ใส่อะไรบ้าง
มีไก่
ไก่
เลือดไก่
เลือดไก่
แล้วก็น้ำซุป นี่ก็หม้อใหญ่ๆนี่
ป้าดคือหม้อใหญ่แท้โอ้ คือหม้อใหญ่แท้
หม้อใหญ่จังเลยนี่เลือดนี่ประมาณ
ซุปก็ได้ไหม
1,000 กว่าถ้วยเพื่อบริการ นะครับ
คุณครูเล็กไม่ต้องกลัวอดนะคะวันนี้
ไม่ต้องกลัวอดนะครับโรงทานวัดทุ่งธงชัยไม่ต้องกลัวอด ได้กินทุกคนครับ เราจะเน้น ได้กินทุกคนไม่ใช่ว่าให้มันเน้นผลทุกคนไม่ใช่นะ ได้กินทุกไป น้ำหวานนี่ ลิ้นจี่ อย่างนี้ นะ ไว้นะครับ พุดดิ้งนะครับพุดดิ้งนะเราจะแจกให้คนละ1กล่องที่มาร่วมกฐินด้วยแต่ตอนนี้ยังนะครับยังก่อนยังครับให้ได้เวลาก่อนแล้วเราจะเปิดให้บริการทั้งหมดอันนี้น้ำหวานลิ้นจี่ใช่ไหม
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวอุ้ยน้ำมะพร้าว
จ้า
อันนี้ชา นม นี่
อ่ะ What is it?
นี่ orange juice
Orange juice.
Orange juice นี่ coconut juice
Coconut.
Coconut tea.
อ่ะ cold tea, cold tea.
Cold tea อันนี้ cocoa tea แล้วก็โค
โอเค
โอเค
What is it?
Pudding.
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 What it mean, pudding?
Pudding.
I don't understand. What you mean pudding?
น้ำมะพร้าวอ่อนใส่มะพร้าวอ่อนใส่กะทิ ความหวานนะครับ
What about mixer?
มิเซอร์ใส่มี ปิ่นแก้วมี made in ปิ่นแก้วมี วุ้น มะพร้าวอ่อน นมสด milk coconut น้ำหวาน sweet
เบื้องหลังจิตอาสา สวัสดีค่ะคุณตุ๊กค่ะสวัสดีค่ะ ใช่คุณตุ๊กไหมคะ
ครับสวัสดี
จ้าแล้วมาทำอะไรเช็ดโต๊ะ นี่เป็นจิตอาสาเนาะเหมือนกันเนาะโอ้มาเช็ดแต่เช้าเหรอคะ
ครับผม
โอ้ สวัสดีค่ะมาอะไร
พิทยา
มาตั้งแต่เช้าจะอยู่จนถึงมืด
อ่อนนะครับ รับประกันได้เลยนะครับรสชาติ
ของน้องเงาะ
น้องก็มายุ
คุณครูสัน
โครงการพิซซ่าฮัทอร่อยแซ่บ
เดี๋ยวมาชิมนะน้อง
บ้านนี้จริงได้ติดซื้อมากิน
แล้วก็มาแน่อะไรเอ่ย คุณครูสุภาพอิ่มทองใบ
ทาโกยากิ
โอ้โหทาโกยากิ
โอ้เป็นญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นทาโกยากิเร็ว นะชิมชิมชิม มาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ฟินแลนด์ การ์เด้นไทยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
Hello terve. Terve. Mitä kuuluu?
Kiitos.
Mitä kuuluu? Terve.
Kiitos.
Mitä kuuluu? สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ ตอนนี้นะคะที่วัดทุ่งธงชัยของเรานะคะทำบุญกฐินนะคะ วันนี้เป็นวันทอดนะคะเมื่อวานนี้ก็ตั้งองค์กฐินไว้แล้วนะคะ อ๋อสนับสนุน อันนี้เป็นอะไรนะอาหารญี่ปุ่น
โคโชซากิ
แล้วก็ YouTube ฟินแลนด์
ทาโกยากิ
ทาโกยากิ
ค่ะ แล้วก็ซึ่งคุณครูสุภาพอิ่มทองใบ แล้วก็
ฟินแลนด์
ฟินแลนด์ไทยการ์เด้นเป็นผู้สนับสนุนนะคะอร่อยไหมยังไม่ทราบเลย
ยากิ
ก็อนุโมทนาบุญทุกท่านเลยนะคะโดยเฉพาะ
ยามาฮ่า
อิ่มทองใบค่ะ
มา
ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวคุณพี่หมูสุภาพ
ผอโรงเรียนสุภาพวิทยาไงผอโรงเรียนสุภาพวิทยาท่านช่วยมาเป็นผอ ที่ครูติ๋งครูตังเนี่ยคุณครูสุภาพอิ่มทองใบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ครูหน่อยครูของครูหน่อย
คุณหน่อย
คุณครูหน่อยนะคะ
หน่อยเดียวกันนั่นแหละ
อนุโมทนาสาธุบุญกันแล้วกันนะคะ
ครูหน่อยกับ
พูดเดี๋ยวไปทางพูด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 
ไม่ได้เอางานมา
อ๋อข้าวโพด สาคูข้าวโพดสาคู ใบเตย อร่อยครับอร่อย
สายบุญอ่ะ
สายบุญ แซ่บอีหลีครับโอ้แซ่บอีหลี
อร่อยค่ะ
อร่อยกินอย่างละคำก็พอแล้ว อิ่มบุญครับอิ่มบุญ
บุญเนาะ
ขอบคุณลงครับไม่ใช่ท่านละ20แก้วไม่ใช่หนึ่งแก้วพอ มันจะไม่พอกิน นั่งเฝ้าอยู่
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้ว เอาหั่นใบตองตัดใบตองทำไมทำกระทงนะ
อ๋อเอาไว้ใส่ลูกชิ้นค่ะ
โอ้อันนี้เป็น อะไรนะเป็น อะไรนะ
น้ำส้ม
เดี๋ยวก่อน
นมเย็น
อันนี้คุณลำพึงเหรอคะ อันนี้เย็บใบตองเพื่อลดโลกร้อนเนาะ ไม่มีถุงเนาะใส่ใบตองนะคะเพื่อลดโลกร้อนนะคะ ไอเดียดีนะคะอ้าวนี่นะคะไอเดียดีนะคะ เอาใช้ทำกระทงนะคะเพื่อลดโลกร้อนนะคะไม่มีถุงนะคะ นี่ค่ะเย็บช่วยกันนะคะ นี่
พี่น้องชาวทุ่งนะครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มาช่วยกันเสียบลูกชิ้นเหรอคะ
ค่ะ
โรงทานนะคะอันนี้คือโรงทานอะไรจิตอาสานะคะ ร่วมกับ ฟินแลนด์ไทยการ์เด้นนะคะ กลุ่มที่กำลังทำอยู่นี่คือกลุ่มจิตอาสานะคะมาด้วยใจนะคะเป็นจิตอาสานะคะของวัดทุ่งธงชัยนะคะ นี่หน่วยจิตอาสาก็มานะคะ สวัสดีค่ะคุณยายเจออีกแล้วนะคะยาย วันนั้นคุณยายจิตอาสาเช็ดกระจกวันนี้มาอะไรคะ
ทำกระทงใส่ลูกชิ้นปิ้ง
ค่ะเพื่อทำไมเอาใส่กระทงใบตองล่ะคะเพื่ออะไร ลดโลกร้อนนะคะ จ้าช่วยกันนะคะ นี่
ช่วยกัน
อันนี้คือจิตอาสาหล่มเก่านะคะวัดทุ่งธงชัยนะคะนี่
ดารา
อยู่เบื้องหลังนะคะอยู่เบื้องหลังนะคะจิตอาสานี่ จิตอาสานี่ไม่ค่อยได้ออกสื่อนะคะ จิตอาสานี่ไม่ค่อยได้ออกสื่อนะคะเดี๋ยว ช่อง YouTube จะออกให้นะคะนี่ ทำดีต้องโฆษณานะคะนี่
ช่วยยกหน่อยครับช่วยหน่อย
สวัสดีค่ะช่างเจนมาอะไรคะมาอะไรคะ
โอ้ไอติม
มาจิตอาสาที่ร่วมกับฟินแลนด์การ์เด้น
โอ้ฟินแลนด์มากับฟินแลนด์การ์เด้นนะเอาลูกชิ้นมาหรือวันนี้
ลูกชิ้นมาเอาลูกชิ้นมาย่าง
ก่อนก็ให้เข้าแถวนะคะเวลาที่จะไป
องุ่นอะไรมาองุ่น
ให้ยืนเข้าแถวรับ
อ้าวเจออีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะจิตอาสาใช่ไหม เป็นจิตอาสานะคะนี่ก็จิตอาสา
ดีมากครับดีมากโอ้ไอติมข้าวเหนียวนะโอ้ ไอติมข้าวเหนียว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เอาโรงทานอะไรมาคะ
อะไร
แตงไทยแตงไทยแตงไทยเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อยของน้องตาย
ฮะ
ของน้องตายอร่อยอร่อย
แตงไทยน้องตายนะคะ
ไทยน้องตาย
โอ้อร่อยอร่อยโอ้ไอติมอร่อยมาก อร่อยไปต้องไป อร่อยเนาะ
ก็เข้าแถว ลำดับความหล่อ ไว้ นี่เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะมาวัดบุญก็ได้ไส้
ทางนี้เร็ว
สวัสดีค่ะ
ได้รับพระรามแล้วพระลักษณ์อยู่ไหน
เอาอะไรมาคะวันนี้
วันนี้เอาไอติมมา
พระลักษณ์อยู่ทางไหนเนาะฮะ
ไอติมเหรอคะที่ไหนคะ
พระรามมีแล้วพระลักษณ์ข้ามเร็วพระราม พระลักษณ์ไปพระรามกับพระลักษณ์ไป
ตรงนี้คือรถ
เริ่มรถเด้อ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญเลย
ก็เป็นต่างก๋วยเตี๋ยวนะวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวชุติมา
ชุติมา
บุญคง เมื่อวาน
เดี๋ยว ผมพูด ผมสุดท้าย50 กว่าลูก
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ ถวายกฐินเรียบร้อยแขกผู้เปิดทุกสาธุบุญ
ผู้ใหญ่ดี เจ๊ป้อมกับ รวมมิตรรวมมิตรรวมมิตร อร่อยครับทุกคน ขอบคุณโรงทานมาก ดีบ่ กินให้อิ่ม กินให้อิ่มทุกคน หลวงตาป๋องอยู่ไหนมาที่นี่ด่วนครับ นิมนต์ครับนิมนต์หลวงตาป๋อง อยู่
Terve. ฟินแลนด์
แผนกเก็บของก็เก็บไปนะครับแผนกฉลองก็ฉลองไปนะครับ
สูงหน่อยสูงหน่อย
แผนกไล่รำก็ไล่รำไปนางรำไม่ต้องไปเก็บเก้าอี้หรอกนะมาพี่ นางรำนะ นางรำ นี่ ดาว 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 ดาวขึ้นมาขึ้นมาดาวขึ้นมา มาซ้อมไว้ก่อนไฟลำวงนะ
ฉลองฉลองฉลอง
ดาวมาลำวง
ฉลองฉลองฉลอง
ฉลองกฐิน สามัคคีของวัดทุ่งธงชัยในรอบ 50 ปีนะครับเพิ่งจะได้เงินล้านเป็นล้านล้านเท่าไหร่
1,100,000 1,146,301 บาท 50 สตางค์
ในรอบ 50 ปี ตอนสาวแสน สวยนะครับอยู่ที่นี่แล้วก็จิตอาสา
ป้ายป้ายป้ายไป
หมู่ 7 หมู่ 11มาร่วมฉลอง
ป้าย เอาป้ายป้ายก่อนป้าย
ยอดกฐินสามัคคีเอาป้ายมาติดหน่อย
ถือมา นี่
ฟินแลนด์ไทยแลนด์ไทยไทยการ์เดน
แล้วก็จิตอาสา จิตอาสาหมู่7หมู่11
พร้อมทั้ง จิตอาสา
หมู่ 7
หมู่ 11และก็หมู่ 7
หมู่7 นะคะ
นะครับ เราจะออก
อ้าวจิตอาสาจิตอาสา
ทดสอบเราจะออกทั่วโลกเลยนะครับ นะฟินแลนด์ไทยการ์เด้น ผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่บ้านครับขันแข็งขยันขันแข็งเลยนะครับอ้าว ตอนนี้เป็นการซ้อมร่ายรำนะครับ พี่น้องจากภูเก็ตก็ดี ซ้อมร่ายรำ หมวดอนุ หมวดอนุ เชิญมาไล่รำตรงนี้หน่อยครับหมวดอนุ มาฝึกรำเลย เดี๋ยวมาพี่มาพี่ไปไหน มาพี่ มาพี่ไปไหน พบกันอีกครั้งหนึ่ง ทดสอบ เราจะ
โอ้ยลำงามมาใช่ปะ ลำงามจ้ะ งามทุกคน
วันที่ 8 นะครับ ทาง ทดสอบ